แคมเปญครับแคมเปญนี้น่าสนใจมากครับเอาใจคนรักการช้อปปิ้งนะครับบัตรเครดิตกสิกรไทยครับเปิดตัวแคมเปญรูดล่าแสงเหนือครับยึดคอนเซปต์นะฮะ lifestyle credit card บัตรเดียวใช้ได้ทุกวันเจาะ4ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่ใช้จ่ายสูงสุดนะฮะทั้งเรื่องของการช้อปปิ้งท่องเที่ยวแล้วก็อาหารด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งไตรมาสที่ 3 นี้นะคะ คุณนพวรรณเจิมหันษารองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยค่ะ เปิดตัวแคมเปญรูดล่าแสงเหนือเพื่อเปิดประสบการณ์สุดขั้วโลกนะคะ พิชิตขุมทรัพย์อาณาจักรไอซ์แลนด์ให้ลูกค้าบัตรเครดิตเนี่ยลุ้นรางวัลกัน รางวัลเป็นทริปตามล่าแสงเหนือที่ประเทศไอซ์แลนด์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นแคมเปญรับเทรนด์การท่องเที่ยวในที่ที่แปลกใหม่ กระตุ้นการใช้จ่ายในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วย ที่สำคัญสำหรับใครที่สมัครบัตรใหม่นะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับไอเทมยอดนิยมของการท่องเที่ยวได้ทุกรางวัลทุกเดือนด้วย รวมมูลค่ารางวัลกว่า 3,800,000 บาท เริ่มต้น 1 สิงหาคมนี้จนถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
นั้นเราไปฟังเสียงของคุณนพวรรณเจิมหันษานะครับซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยกันหน่อยครับเชิญครับ
เครดิตกสิกรไทยเราก็มาพร้อมกับแคมเปญนะคะที่เรียกว่ามั่นใจว่าจะประทับใจแล้วก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆให้กับท่านลูกค้านะคะนั่นก็คือแคมเปญรูดล่าแสงเหนือนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะง่ายๆเพียงแต่ใช้บัตรเครดิตกสิกรไทยนะคะรูดจับจ่ายใช้สอยสลิปตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นต้นไปเนี่ยนะคะตั้งแต่ 1 สิงหาคมจนกระทั่งถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนปีนี้นะคะลุ้นรับรางวัลเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะหลังจากจบนะคะวันที่ 15 พฤศจิกายนเราจะจับรางวัลพาทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัลทั้งหมด 10 รางวัลรางวัลละ 2 ท่านไปรุ้นดูแสงเหนือที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นเดือนที่แสงเหนือสวยที่สุดนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่คนทั่วโลกโหวตกันว่าเป็น top destination ต้องไปครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ใช่ทุกคนไปถึงไอซ์แลนด์ได้นะคะอยากจะเชิญชวนนะคะท่านลูกค้าคนไทยทั้งหลายนะคะมาร่วมปฏิบัติการรูดล่าแสงเหนือไปกับกสิกรไทยค่ะ
เราต้องจัดกันนิดหนึ่ง
นี่เลยแคมเปญดีๆ ใช่ค่ะสำหรับคนชอบเดินทางท่องเที่ยว
ก็มีใช้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปจัดนิดนึงเผื่อจะได้ไปดูแสงเหนือนะ
ค่ะ รูดปรืดรูดปรืด
ที่ประเทศอะไรนะคะ
ไอซ์แลนด์
อ๋อพักสักครู่
ไอซ์แลนด์